สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าใบพลูอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนกันเข้าครัว ชวนกันไปต้มชาดอกกุหลาบกันค่ะ พร้อมทั้งแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดอกกุหลาบกันนะ ดอกกุหลาบนะคะ ไม่เพียงแค่จะให้ความสวยและความหอมเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีคุณประโยชน์มากมายค่ะ ในส่วนของกลีบดอกจะมีความหอม ซึ่งจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น คลายเครียด และก็นอนหลับสบายขึ้นนะคะ อีกทั้งในดอกกุหลาบจะมีวิตามินมากมายค่ะ อย่างเช่นวิตามิน A B3 C D และก็ E นะ ซึ่งในวิตามินเหล่านี้ค่ะจะมีส่วนช่วยดูแลผิวพรรณของเรานะ ให้ตึงกระชับดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ เมื่อเรานำกุหลาบมาต้มเป็นน้ำชาชงดื่มนะคะ จะแก้ไข้ตัวร้อน แก้กระหายได้ดีเลยล่ะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกกุหลาบกันนะคะ วันนี้อากาศชื้นอะ อากาศฝนตก 2-3 วันแล้วล่ะ ทหารเดินตรวจรอบบ้าน <laughs> เจ้าไข่มุก มาค่ะ เก็บกุหลาบกัน ในดอกกุหลาบไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าบางคนน่าจะคิดว่าเสียดายอะ ถ้ามาเก็บไป แต่ไม่ใช่ เพราะว่าต่อให้เราไม่เก็บมันก็ร่วง เนี่ยค่ะ พอเขาบานเต็มที่อย่างเงี้ย เราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็ร่วงค่ะ เหลือแค่ปุ่มเกสร เราก็อย่ารอให้ร่วง เราก็เก็บก่อนนะคะ ไปต้มครั้งหนึ่ง 2-3 ดอกค่ะ ผสมสีกันก็ได้ เห็นไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่าง อันนี้เป็นดอกใหญ่ค่ะ แต่เขาร่วง เราเก็บช้า จากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาต้มค่ะ เราจะต้มดอกกุหลาบรวมกับยอดใบชานะคะ คือชาจีนทั่วๆไปนี่แหละ ซึ่งจะไปเพิ่มความเข้มของชา แล้วก็จะ ในชานะคะ กับดอกกุหลาบเมื่อมาต้มรวมกัน จะเพิ่มประสิทธิภาพคุณประโยชน์ได้แบบเป็นทวีคูณเลยล่ะค่ะ แล้วก็นำทุกอย่างใส่ในโถนะคะ เพิ่มน้ำร้อนปิดฝาแล้วก็ต้มจนเดือดค่ะ ไข่มุกทะเลาะกับของเล่น <laughs> ไข่มุก น้ำชาของเราเดือดแล้วล่ะค่ะ เราก็จะต้มต่อไปจนได้สีชาที่เราพอใจนะคะ ความเข้มของชาที่เราพอใจค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีจะสวยมาก แล้วกลิ่นจะหอมมากๆ หากไม่เชื่อลองต้มดูนะ ลองเอาไปต้มค่ะ ถ้าไม่เชื่อ หอมมากจริงๆนะคะ มีความสุขอะ คือมีความสุขในการชงดื่ม คือจะหอมมากและก็สวยด้วย คือหอมชื่นใจมาก และก็ร้อนมาก สวยเลย คือสดใสอะ แค่ดูก็สดใสแล้วอะ ก็ ในใบชานะคะ ในน้ำชานะคะ เราก็ สามารถเพิ่มน้ำผึ้งลงไปได้ด้วย คือในการที่เราเพิ่มน้ำผึ้งนะคะ คือ1ก็คือจะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น แล้วที่สำคัญคือ ในน้ำผึ้งเมื่อนำ มาผสมกับ ชาของเราอะค่ะ ชาดอกกุหลาบ จะเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งในส่วนของน้ำผึ้งก็จะช่วยลดอาการอักเสบของผิวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการขับถ่ายอยู่แล้ว เมื่อเรานำ2อย่างนี้มารวมกันก็เท่ากับ คือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ จะรู้สึกว่าคือหอมอะ จะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วเรามีความสุขในการดื่มชงอะ เห็นไหมคะ สวยด้วย <chuckles> หอมด้วย อร่อยด้วยค่ะ รสชาติจะอร่อยนะคะ จะแบบดื่มแล้วรู้สึกมีความสุขอะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆ แล้วก็หาเก็บได้เอาข้างๆบ้านนะคะ หรือว่าซื้อมาสักดอก2ดอกก็ได้ แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาต้มค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้อาจเป็นที่ถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดตาม กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้ค่ะ และขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นไปกับ เช้าวันใหม่ สดชื่นไปกับกลิ่นหอมของกุหลาบของป้าด้วยนะ ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองเลยหอมมาก ชื่นใจมากๆ ก็ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ